ตอนที่ 5 คุณยาย หญิงเชียร์ตอนนี้เธอว่างงานนะ ทำไมไม่ให้เธอไปล่ะ ฉัน ใช่แล้ว ชูหญิงเชียร์เธอว่างงานนี่นา ถ้างั้นก็ให้เธอไปเป็นตัวแทนของทุกคนสิ <laughs> ใช่แล้ว ทุกๆคนต้องทำงานหนักอยู่ที่บริษัทแย่จริงๆเลยนะ ใช่แล้วใช่แล้ว งานนี้เหมาะสมกับเธอมากที่สุดแล้วนะ หญิงเชียร์ว่าไง เธอต้องการที่จะ ฉัน ข้อความนี่มันพยายามหาโอกาสเจรจากับบริษัทเวกวอเตอร์ให้ได้ คิดอะไรของนายอยู่ จะให้ฉันไปทำงานที่มันน่าเบื่อแบบนั้นเนี่ยนะ แต่สถานการณ์นี้ปฏิเสธไปก็เท่านั้น มีแต่จะต้องยอมรับเท่านั้น คุณยาย ฉันเต็มใจรับงานนี้ค่ะ หญิงเชียร์อย่าลืมนะ ว่างานนี้มันสำคัญมากแค่ไหน ถ้าเธอพลาดโอกาสในการเจรจากับบริษัทเวกวอเตอร์แล้วก็ เธอก็จะต้องรับผิดชอบนะ ใช่แล้ว เธอต้องแบกรับความคาดหวังของตระกูลชูเอาไว้นะ แบบนี้นี่เอง มันต้องการกลั่นแกล้งฉัน และยัดเรื่องนี้ให้ฉันเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าชูหญิงเชียเธอสมองกลับไปแล้วหรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีใครคาดหวังให้เธอเจรจาธุรกิจจนสำเร็จหรอกนะ แต่ถ้าเธอทำได้จริงๆ ฉันจะยอมยกน้ำชามาเสิร์ฟให้เธอเลยล่ะ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ เธอต้องออกไปจากบ้านของตระกูลชู ว่าไงล่ะ ฉันตกลง พี่ชาย บุหรี่ อย่าสูบในร้านนะ รู้แล้วนะ สวัสดีพี่ชาย <laughs> ฮ่าฮ่าอะไรกัน คุณลูกค้าประจำ แอบมาดูภรรยาตอนเลิกงานอีกแล้วเหรอ เป็นเวลา 2-3 ปีแล้วใช่ไหมที่นายมานั่งรอดูเธอทุกวัน ไม่ว่าจะฝนตกหรืออะไรก็มา แถมยังตรงเวลายิ่งกว่าการตอกบัตรซะอีก ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แล้วเมื่อไหร่นายจะไปรับเธอกลับจากที่ทำงานด้วยตัวเองสักทีล่ะ ดูทุกวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา น้องชาย ฉันไม่รู้ว่าควรจะถามหรือเปล่า อะไรหรอ ฉันคิดว่านายไม่ใช่แค่คนธรรมดาแน่ นายไปเข้าร่วมกับตระกูลชูได้ยังไงกันหึหานซานเฉียน ชื่อนี้คุณรู้จักด้วยอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่า นายก็รู้ว่าฉันก็ถามไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ ฉันก็แค่อยากรู้ว่านายทนดูได้ยังไงตั้งหลายปี ทนความคับแค้นใจพวกนี้ได้ยังไงกัน ทนเหรอ ภรรยาของผมมักจะถูกมองว่าเป็นตัวตลกของตระกูล เธอมักจะโดนกลั่นแกล้งเสมอ เธอคือแพะในครอบครัว เธอต้องเข้มแข็งมากและอดทนมากกว่าผมหลายเท่านัก ผมอดทนเพราะว่าเธอต้องอดทน เมื่อเทียบกับเธอแล้ว ผมน่ะเทียบไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียว